สวัสดีทุกคนครับผม Shock Shop มาแล้วครับหลังจากที่เรา ไม่ได้รีวิวรุ่น limited นานนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมาให้ดูกันตอนนี้เนี่ยต้องขอรุ่นนี้เนี่ยเต็มหน้า feed Facebook เลยนะครับมีแต่คนโพสต์นะฮะเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ด้วยเนาะแล้วก็เป็นรุ่นที่ collab กับคนที่มีชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟัง story คร่าวๆนะครับ แล้วก็รวมถึงดูตัวเรือนความสวยงามของเขากัน ต้องบอกว่าจริงๆนั่งเล่นอยู่พักหนึ่งแล้วก็ชอบสีมากอะสีเขาแบบ สวยมาก เมื่อกี้ให้แฟนลองใส่ข้อมือผู้หญิงเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยนะ แต่ผู้ชายก็ใส่ได้จริงๆ G-Shock มันของผู้ชายเนาะ แต่ว่าข้อมือผู้หญิงแบบสีมันอะสวยมากนะครับ นี่คือตัวกล่องด้านนอกของเขานะฮะ นี่จะเป็นภูเขาน้ำแข็ง นะฮะ ภูเขานี้ก็มีนัยยะอีกแหละ มีความหมายอีก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรเนี่ยฮะ เป็นภูเขาน้ำแข็งทั้งสี่ด้านเลยนะครับ DW 6900RH ครับ-2 ตัวเครื่อง 3230 นะฮะ 6900 เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ ทำรุ่น limited ทำสีพิเศษทำรุ่นที่ collab กับคนดังเนี่ยเยอะมากๆและเยอะที่สุดแล้วเท่าที่เห็นมาอย่างนี้ว่ะไม่แน่ใจว่าข้อมูลจะถูกไหมเนาะแต่ว่า 6900 เนี่ยเป็นอะไรที่ทำ limited เยอะมาก <laughs> บ่อยมากนะฮะก็ถ้าสังเกตได้ดีนะครับ พื้นหลังนะฮะตรงนี้จะเป็นรูปของลูกบาศก์ แล้วก็มีโลโก้ประจำตัวของคุณ HACHIMURA ด้วยอ่ะเฉพาะกล่องก็ปาเข้าไปนาทีครึ่งแล้วเดี๋ยวเปิดกล่องดูข้างในนะครับ นะฮะก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับคู่มือการใช้งานแน่นอน แล้วก็ มีใบ warranty ของ G-Shock มาให้นะครับ วางไว้ก่อนนะ อันนี้ก็เป็น base อยู่แล้ว เปิดออกมาครับ ยาวหน่อยนะ เพราะว่าผมอยากให้ดูแบบละเอียดนิดนึงฮะนี่ แล้วก็นี่ก็คือตัวกระป๋องเหล็กของเขานะครับ หรือว่า กล่องด้านในของเขานะฮะ ก็จะเป็นโลโก้ต่างๆ โลโก้ G-Shock โลโก้ประจำตัวของคุณ HACHIMURA แล้วก็ ภูเขาน้ำแข็งที่เราเห็นแบบชัดเจน กล่องสวยนะ น่าเก็บนะครับ เปิดออกมาดูนาฬิกากัน เห็นแวบๆแล้วใช่ไหม โอ้โห นี่ฮะ สังเกตสีเขานะครับ ต้องบอกว่าตอนแรกนะ ที่เห็นในรูปที่เขาโพสต์กันเยอะๆเนี่ยนะครับ ผมเข้าใจว่าสีฟ้าตรงเนี้ยมันเป็นสีแบบทึบ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ มันเป็นสีแบบโปร่งๆนะ มันจะเห็นด้านในด้วยเห็นไหมฮะ เห็นด้านในด้วยนะฮะ สวยงามครับ สวยงามตัวจริงแบบ สวยมากๆอ่ะ จริงเลย <laughs> อันนี้เรื่องจริง สีเขาดีมากครับ สวยแล้วก็ใส่แบบงามเลยอ่ะ เป็นรุ่น limited ที่น่าขึ้นข้อมาก แล้วก็อีกอย่างนึงคือราคาไม่แพง ปกติแล้วเนี่ยถ้าขึ้นชื่อว่ารุ่น limited เนี่ยราคามันก็จะสูงเนาะเกิน 5,000 เป็นหมื่นไปนะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่ถึง 5,000 ด้วยซ้ำนะ ราคานะตอนนี้นะ รุ่นนี้เนี่ยออกมาเมื่อเดือน 12 นะครับ หรือว่าเดือนธันวาที่ผ่านมานี่เอง เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าเป็นรุ่นใหม่มากๆนะครับ ราคาตอนนี้ ที่มันยังเยอะอยู่เนี่ย มันอาจจะยังไปไม่ไกล เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ เก็บเอาไว้ ผมว่าน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราแกะออกมาดูข้างในกันนะฮะ นี่ครับนาฬิกา เต็มๆฮะเดี๋ยวแกะสายให้ดู นี่ครับ เห็นไหม ยักษ์สามตาที่พวกเราคุ้นเคยเนี่ยหรือว่า6900เนี่ยนะฮะ limited จะเยอะไปไหน นี่ครับ โอ้โหดีฮะดีมาก สีสันแบบโอ้โหดีมากเลยอะแบบมัน smooth มากนะครับนี่เป็นลวดลายของภูเขาน้ำแข็งนะครับ นี่เป็นลายภูเขาน้ำแข็งนะฮะ แล้วภูเขาน้ำแข็งนี่คือภูเขาน้ำแข็งที่กำลังละลายด้วยนะไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็งธรรมดานะภูเขาน้ำแข็งที่กำลังละลายนะครับให้ดูรอบๆก่อน นี่เป็นปุ่มกดไฟนะครับสัญลักษณ์ตัว G ชัดเจนตรงนี้เป็น signature ของรุ่นนี้เลยนะครับ นะฮะ สังเกตว่าตรงหน้าปัดเนี่ยหน้าปัดเนี่ยนะฮะจะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีขีดสีฟ้าๆเหมือนลายคลื่นนะครับ นะฮะเหมือนลายคลื่นเลย นี่ก็เป็นภูเขาน้ำแข็งทั้งสองด้านนะครับด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ฮะ จะเป็นสีแบบ translucent อะแบบสีแบบมันโปร่งแสงนะครับแล้วก็ปุ่มก็อยู่ตรงนี้ปุ่มอาจจะเล็กหน่อยเนาะปุ่มอาจจะกดยากนิดนึงนะครับ นี่คือด้านข้างนะฮะ ปุ่มโหมดนะครับ adjust นะฮะ reset start stop ต่างๆอยู่ครบนะแล้วก็ชัดเจนเลยนะคุณฮาชิมุระตรงนี้นะครับ คุณฮาชิมุระเนี่ยนะครับเป็นนักบาสเกตบอลชื่อดังนะฮะของคนญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดว่า ใครเป็นชอบบาสเกตบอลเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับซึ่งเขา collab กันมาในรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่3แล้วถ้าข้อมูลไม่ผิดนะน่าจะเป็นรุ่นที่3แล้วที่เขา collab กับคุณฮาชิมุระมานะครับซึ่งก็ออกมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยอย่างแรกเลยที่บอกตัวตนเขาคือชื่อเลยนะครับชัดเจนมากโลโก้เนี่ยแบบชื่อแบบใกล้เคียงกับ G-Shock แล้วอะ <laughs> แล้วก็โลโก้ที่เราเห็นบนกล่องเมื่อกี้ที่ผมยังไม่เฉลยนะครับตัวนี้ เนี่ยอันนี้คือโลโก้ประจำตัวของเขานะครับโลโก้ประจำตัวของคุณฮาชิมุระเนี่ยแล้วก็จะเห็นตรงฝาหลังด้วยนะฮะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะเป็นขีดอย่างนี้แล้วก็จะเป็นเหมือนดาบซามูไรที่ปักลงมาอย่างนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับโลโก้ตรงนี้นะฮะมีความหมายในภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าเลข8นั่นเองนะครับซึ่งเลข8เนี่ยก็เป็นเลขเสื้อของคุณฮาชิมุระนะครับเป็นเลขเสื้อก็คือเลข8นะครับซึ่งเขาจะใช้เป็นแทนหมายเลข8ตรงๆใส่เข้ามานะครับซึ่งไอ้โลโก้ตรงนี้นอกจากจะมีที่กล่องและที่ฝาหลังตรงนี้แล้วก็ยังมีที่ตรงปุ่มกดไฟด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ไม่แน่ใจจะเห็นชัดไหมไฟไม่มืดเท่าไหร่ นี่ฮะเห็นไหม ขออนุญาตนะครับใช้มือช่วยนิดนึง นะเห็นไหมเป็นสีแดงๆฮะ แล้วก็จะเป็นรูปแบบรูปซามูไรปักแล้วก็เป็นขีด2ขีดด้านข้างเหมือนเป็นเขี้ยวนะฮะก็เป็นโลโก้ของคุณฮาชิมุระเขานะครับ โอ้โหสวยงามครับแล้วก็มี story มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของวัสดุกันนิดนึงนะครับวัสดุนะครับก็ทั้งกรอบเองหรือว่าตัวสายเองเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสเป็นเรซินฮะโทษทีเป็นเรซินนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับตรงนี้จะเป็นสแตนเลสก็ไม่ได้อัปเกรดวัสดุใดๆนะแต่ว่า เรื่องราว story เนี่ยเยอะมากนะครับ เมื่อกี้พูดถึงคุณฮาชิมุระละ ทีนี้เมืองเกิดของคุณฮาชิมุระเนี่ยนะครับ ผมจำชื่อเมืองไม่ได้เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลแล้วมาแปะไว้ให้นะครับ จะเป็นที่ตั้งของภูเขาน้ำแข็งนี้ด้วยนะฮะเนี่ยภูเขาน้ำแข็งนี้ไม่ได้ใส่มาเฉยๆไม่ได้ใส่มาดื้อๆนะครับภูเขาน้ำแข็งเนี่ยชื่อว่า Japan Alps นะครับซึ่งเป็นภูเขาน้ำแข็งที่กำลังละลายที่เขาใส่มา ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมมันดูไม่เป็นบาสเกตบอลเลย จริงๆมันคือภูเขาน้ำแข็งที่กำลังละลาย แล้วก็คลื่นต่างๆเนี่ยตรงนี้เปรียบเสมือนตัวน้ำที่มันกำลังแบบละลายออกจากภูเขาน้ำแข็ง นะฮะชื่อว่า Japan Alps นะฮะถ้าออกเสียงผิดหรือว่าอะไรผิดอันนี้ต้องขออภัยนะ แต่ว่าข้อมูลจะประมาณนี้ นะครับอ่ะดูตรงๆ อ่ะไฟแล้ววัสดุแล้ว story คร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูฟังก์ชันนิดนึงนะ ตัวนี้นะฮะแน่นอนว่า DW 6900เนี่ยนะครับเขาชัดเขาเด่นเรื่องของขนาดของหน้าปัด ที่เป็นดิจิตอลแบบ 100% เนี่ยซึ่งมันจะเด่นมากนะฮะสังเกตดีๆว่าไม่ว่าจะอยู่ไกลขนาดไหนเนี่ยเห็นไหมเราก็ยังมองเห็นนะฮะถามว่ามีรุ่นที่ตัวเลขใหญ่กว่านี้ไหมมันมี แต่เพียงแต่ว่ารุ่นเนี้ยคือเขามันจะเป็น base ที่แบบว่ามันพอดีมากๆนะฮะรุ่นนี้มันค่อนข้างพอดีนะฮะด้านบนจะเป็นบอกวันเห็นไหมฮะ SU ก็คือ sun เนาะนะฮะเดือน1นะครับวันที่22นะฮะตัวนี้เป็นเวลาครับ สามทุ่ม 31 นาทีตรงนี้เป็นวินาทีนะฮะตอนนี้รูปแบบเวลายังเป็นแบบ AM PM อยู่จะขึ้นตัว P แบบนี้ ถ้าเราต้องการจะไปเข้าเล่นอย่างอื่นให้เรากดโหมดตรงนี้ฮะ โหมดต่อไปก็คือการตั้งนาฬิกาปลุก การจับเวลาถอยหลังครับ แล้วการจับเวลาเดินหน้าแล้วก็หน้าแรก จริงๆ 6900 เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เช่นเดียวกับ 5600 แหละนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรื่องราวเขาดีน่าสนใจแล้วก็ผมว่าที่ชอบกว่า story คือถ้าเกิดว่าใครไม่อินกับเรื่องราวนะครับ ไม่อินกับ story อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าสีเขาสวยดูเป็นแฟชั่นเนี่ยสีเขาดีมากสีเขาสวยแม้กระทั่งแพ็กเกจเองกล่องเองตัวนาฬิกาเองนะฮะแล้วก็สีที่มันเป็นการผสมผสานกันค่อนข้างแบบมันลงตัวมากอ่ะดูดิ ดีมากครับ แล้วก็สายแข็งๆเนาะ ด้านหลังเป็นสีขาวแบบนี้ สวยมากครับเมื่อกี้ให้ผู้หญิงให้แฟนใส่ สวยสวยเลย ผู้หญิงใส่น่าจะเหมาะกว่านะฮะ sneaker สักคู่ใส่รุ่นนี้ไปโอ้โห รู้เลยว่าเป็น limited ของ G-Shock แล้วก็ดูชัดมาก ฮาชิมุระนะฮะสุดยอดนะฮะกันน้ำ200 เมตรนะครับ G-Shock เนาะเดี๋ยวเราไปจะลองไปเซตเวลากันดู วิธีการเซตเวลาครับนาฬิกาอยู่หน้าแรกแบบนี้ก่อนนะฮะก็คือหน้าที่บอกเวลาหรือว่าบอกวันนะฮะหลังจากนั้นให้กดปุ่ม adjust ครับซ้ายบน ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ มาตรฐานของการตั้งเวลา G-Shock ที่เป็นรุ่น standard เนี่ยนะครับ นะฮะพูดง่ายคือรุ่นที่ราคาไม่แพงเนี่ยมันจะตั้งประมาณนี้ ตั้งประมาณนี้เกือบทั้งหมดเลย หลังจากนั้นให้กดโหมด1ครั้งนะครับ แล้วก็ให้เราหาเวลาที่เราต้องการ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งทุ่ม 35 นาที กดด้านขวานะฮะ1 ทุ่มก็จะเป็น7เนาะ33อ่ะโอเค อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นปีนะฮะกดยาวเลยทีนี้ <laughs> มันเลยไปแล้ว เป็นปีคริสตศักราชนะครับมันจะสูงสุดอยู่ที่99ไหม99มันกดไปที่2023 2023กดโหมด1ครั้งครับเดือนฮะเดือนนี้เดือน1วันที่22ตรงแล้วนะครับ กด adjust 1ครั้งนะฮะ ถ้าเราต้องการที่จะ แบบว่ากดไฟเนี่ยมันง่ายมากเลย <laughs> คือมันเด่นมาก เล่นๆอยู่หันไปจ้องแบบมันเด่นมากนะฮะโอ้สวยดี นะยังคงความคลาสสิกเอาไว้กับไอตัวปุ่มนี้อยู่แล้วก็สามตาด้านบนจริงๆ story ของเรือนนี้มันมีเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าผมจะเล่าให้ฟังว่ามันจะเป็นประมาณนี้แหละพื้นฐานของมันนะครับอันนั้นคือการตั้งเวลานะครับคร่าวๆนะไม่ยากนะ โอ้โหสวยงามเดี๋ยวลองขึ้นข้อกันดูนะฮะสุดท้าย นี่ประมาณนี้อันนี้คือข้อมือผู้ชายนะครับข้อมือผู้ชายที่กลางๆนะไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากก็จะประมาณนี้ ก็กำลังดีครับใส่สวยแน่นอนรุ่นนี้คือมันใส่สวยเกือบทุกข้อมือผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมถอดก่อน คือต้องบอกงี้ฮะข้อเสียของแน่นอนเราพูดเรื่องเล่ามาเยอะพูดเรื่องข้อดีเรื่องความสวยงามต่างๆมาเยอะมันก็มีข้อเสียเหมือนกันครับข้อเสียของนาฬิกาที่เป็นสีประมาณนี้นะฮะสีโทนสว่างโทนสีขาวสีเหลืองเนี่ย แล้วก็ผิวเขาจะเป็นแบบด้านอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างสกปรกง่ายแล้วก็ทำความสะอาดยาก นะครับต้องบอกไว้ ตรงๆเลยว่ามันค่อนข้างสกปรกง่ายแล้วก็ทำความสะอาดยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่สมบุกสมบันหน่อยนะฮะสีแบบนี้นะครับต้องบอกว่าอาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าถ้ามันเลอะแล้วเนี่ยถามว่ามันทำความสะอาดได้ไหมยากได้แต่มันจะยากหน่อยนะฮะนี่คือข้อเสียหลักๆเลยของสายที่เป็นลักษณะสีสว่างแล้วก็มีความด้านเป็นแบบนี้ นะครับส่วนหน้าตากับไอสิ่งที่ผมพูดข้อเสียมันเนี่ยมันจะหักลบกันได้ไหมอันนี้ก็ ลองไปคิดดูเองแล้วก็ถ้าอยากได้ก็ลองขอภรรยามาดูต้องบอกว่าที่ร้านนะครับตอนนี้นะมีแค่เรือนเดียวจริงๆพยายามสั่งให้เยอะกว่านี้แต่มันมีแค่เรือนเดียวจริงๆดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับฝากร้านเราด้วยแล้วกันนะฮะ Shock Shop ผมติดลิงก์ไว้ด้านล่างแล้ว ขายของหน่อยแล้วกันนะครับเอาละนะฮะน่าจะประมาณนี้ข้อมูลตรงไหนที่ไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าตกหล่นผมฝากคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันยังเป็นมือใหม่ในวงการนาฬิกานะครับฝากพี่ๆด้วยแล้วกันยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาตไปก่อนฮะสวัสดีครับ